สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราสองคนนะคะในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะ
ข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ช่วงหน้าหนาวหรือว่าช่วงปีใหม่ปีนี้มี
โอ
plan จะไป้เที่ยวที่ไหนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย
ย อยากไปจังเลย
มีไปเที่ยวที่ไหนมา
ยังไม่ได้วางแผนเลยพี่นุ้งนิกแต่อยากไปมาก
ใช่เพราะว่าช่วงปีใหม่หรือว่าช่วงแบบอากาศอย่างเงี้ย
เออ โอ
คนจะไป้เที่ยวกันเยอะเพราะว่ามีวันหยุดยาวแถมอากาศดีไม่ร้อนด้วยนะคะ
ถูกต้อง ใช
คน่ไทยส่วนใหญ่อยากสัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆนะ
ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่
เออ <laughs> จริงๆนะคะเขาบอกว่าลมหนาวมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ว่าแบบรู้สึกว่าฮอร์โมนการเที่ยวนี่มันพลุ่งพล่านเหลือเกิน
ค่ะ โอ้อยากไปตลอดทุกที่อ่ะ
เออ <laughs> ความจริงอะอยากเที่ยวทั้งปีเลยแหละแต่ต้องทำงานไม่มีตังค์ต้องเก็บตังค์ไปเที่ยวก่อนนะ
เออ ถูกต้อง อืม ถูกต้องเลยค่ะอืม
<laughs> ใช่แล้วนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ต้องหาข้อมูลข้อมูลนั่นนู่นนี่เยอะแยะมากมาย
เนาะอืม
รวมถึงถ้าไปเที่ยวหน้าหนาวก็ต้องเตรียมแบบเอ่อเสื้อกันหนาวอะไรอย่างนี้
แอ c เซสซอรี่เยอะผู้หญิงนี่ก็เยอะอืม
เออ ถูกต้องค่ะวันนี้เราก็เลยมีคำแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะไปเที่ยวนะคะ เรามีเทคนิคดีๆค่ะในการจัดกระเป๋านะคะ ให้ท่องเที่ยวได้แบบอย่างสนุกสนานแล้วก็เต็มที่เพื่อที่จะได้ไม่พลาดด้วยนะคะ
โอ้โห โอ้โหช่วงหน้าหนาวอย่างนี้เนาะอืม
อย่างแรกเลยใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยเขาบอกว่าให้เตรียมเสื้อกันหนาวตัวโต
คือใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเอาไปได้อย่างเงี้ยเหรอพี่นุงนิก
ๆ <laughs> ถูกต้องเพราะว่าช่วงหน้าหนาวเวลาเราไปเที่ยวเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นอย่างมากเลยคุณผู้ชมนะคะ
อืม
จะไปไหนอาจจะต้องเจอกับความหนาวเย็นนะคะทีนี้ค่ะถ้าเกิดว่าจะไปขึ้นภูขึ้นภูเขาเจอ
ค่ะ ขึ้นดอยอะไรอย่างงี้อ่า
เอออะไรอย่างนี้พกเสื้อตัวแบบจิ๋วๆอะไรบางๆไปอย่างนี้ก็ไม่ไหว
โอ้ยไม่ ไม่ใช่คนไทยส่วนใหญ่ชอบคิดว่าหน้าร้อนร้อนมากหนาวแค่เนี้ยไม่ไม่ขนาผิวฉันหรอกเออ
เออสบายมากอะไรอย่างนี้ ก็คือไม่ใส่ไปเลยแต่กลับมาเป็นไข้
เอออย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละชอบลองของลองของ
<laughs> เออนะคะเขาก็บอกว่าในเรื่องของเอ่อเสื้อกันหนาวตัวใหญ่ๆเนี่ยมันก็ ซื้อไปเตรียมไว้ก็ดี แต่ทีนี้ในเรื่องของการจัดกระเป๋าคุณผู้ชม
อืม
มันก็หนานะ แล้วมันก็ใหญ่นะ
นะเออ
เกินครึ่งของกระเป๋าไปละ
เออ
เออทำยังไงดี ทีนี้เขาก็เลยแนะนำค่ะให้ซื้อเอ่อถุงสุญญากาศ
อ๋อ
นะคะเขาบอกว่าเลยว่าราคาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเองคุณผู้ชมนะคะ
ถูกนะถูกนะ
เออมาใส่กระเป๋าพวกนี้ให้มันแบบแฟบลงไงให้มันเออนะคะแล้วก็ยัดลงไปในกระเป๋าได้สะดวกสบาย
อ๋อเข้าใจแล้ว อืม
รวมถึงค่ะเราจะได้มีที่สำหรับบูทเผื่อไปเที่ยวต่างประเทศไงเออไปลุยหิมะอะไรอย่างงี้นะคะรองเท้าบูทก็ใหญ่พอสมควรนะเออจะได้มีที่ยัดยัดยัดเข้าไปนั่นเองนะคะสำหรับในทริปนี้นะคะ
อุ้ยตายแล้วหรูหราไฮโซ โอ้โหนั้นใหญ่มากนะ อืม อืมข้อต่อไปนะคะสำหรับหน้าหนาวเนี่ยพี่ลุงนิกเชื่อเลยว่าอันนี้ต้องแบบพลาดไม่ได้เป็นแฟชั่นด้วยนะผ้าคลุม
จ้ะ อือฮึ อื ม
ผ้าพันคอผ้าคล
ผ้าพันคอุ
ม
อะไรอย่างงี้
สีอะไรกันต้องสวยๆไปหลายทริปต้องเปลี่ยนไงสมมติเปลี่ยนเมือง
<chuckles> เออ เออก็ต้องเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยน
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปซ้ำกัน
ไม่ได้ ใช่มันไม่ได้ไงคือคนมันไม่ได้ไงผ้าคลุมนะคะเขาบอกว่าอันนี้นี่แบบมีสารพัดประโยชน์เหลือเกิน
<chuckles> ค่ะ อืม
แบบว่าจริงๆแล้วแบบพันคอก็ได้คลุมไหล่ก็ได้ผ้าโพกหัวยังได้เลยอะคือเหมือนเปลี่ยนได้หลายอย่างนะคะหรือว่ามาวางบนแบบบนแบบบนเข่าบนหน้าตักอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ารองอะไรสักอย่างก็ได้เหมือนกันนะคะ
อืม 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 อื ม ค่ะ
ซึ่งสารพัดประโยชน์มากเลยแต่ว่าควรซื้อแบบว่าที่มีส่วนผสมของขนแบบวูก็คือแบบว่าเป็นขนแกะ
อา
อุ่นๆหน่อยไม่ใช่แบบว่าผ้าแบบ
เออ เน้นในเรื่องของความสวยงามอย่างเดียวก็ไม่ได้ เน้นในเรื่องของคุณประโยชน์ของมันด้วยนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องก็ซื้อมาแล้วก็แบบว่าให้ใช้งานได้ด้วยถูกต้องค่ะข้อต่อไปนะคะอย่าลืมนะสาวๆหรือว่าชายหนุ่มก็ได้หยิบพวกเสื้อกล้ามหรือว่าเลกกิ้งติดไปด้วย
ค่ะ อืม อืม อ้าว เสื้อกล้ามเอาไปทำไม
เสื้อกล้ามเนี่ยเอาไปดีเลยพี่นุ่งนิก
ไหนบอกไปเที่ยวหน้าหนาวแล้วเอาเสื้อกล้ามไปทำไม
ไม่ใช่เสื้อกล้ามเนี่ยเอาไว้ใส่ข้างในไงสมมุติบางบางที่ที่เราไปจะแบบโอ้ยยังไม่หนาวมากตอนแรกไปอ่ะใส่เสื้อตัวเดียวก่อนก็ได้
อ๋อ อืม อืม
ปรากฏวันต่อมาอากาศมันขึ้นอ่ะ
อ
เออใส่เสื้อกล้ามข้างในแล้วก็ใส่เสื้อทับอีกรอบหนึ่งก็การหนาวได้อย่างดีเลยนะคะ
ืม อืม อือฮึ
ซึ่งเสื้อซึ่งเลกกิ้งก็เหมือนกันพี่นุ่งนิก
อืม
ผู้หญิงไงเลกกิ้งเป็นแฟชั่นอีกแล้วนะ
เลกกิ้งนี่ใช่
ยังไงก็ได้
ตอนนี้มัน มันเริ่มจะไม่แฟชั่นก็แบบหลาย ๆ คนก็ใส่กันทุกหน้าเลยหน้าร้อนก็ยังใส่ด้วย
อ๋อเออ ร้อนไหมล่ะหน้าร้อน
ร้อน
เฮ้ยหน้าร้อนมันใส่มันร้อนมากเลยนะเลกกิ้งอ่ะเก็บไว้ใส่หน้าหนาวก็ดีเหมือนกัน
<chuckles> เออโอเค
ก็ซื้อและที่สำคัญนะคะสมมุติว่าเฮ้ยมันแบบวันต่อมาสมมติอากาศเปลี่ยน
อืม
เริ่มแบบว่าร้อนขึ้นเราถอดได้นะพี่นุ่งนี้
อืม อ๋อ
ไปตามปั๊มน้ำมันแล้วก็แบบมันถอดง่ายไงเสื้อกล้ามเลกกิ้งถอดง่ายนะคะก็อย่าลืมเตรียมกันไปด้วยนะ
อื ม ๆ ๆๆค่ะ อืม
ข้อต่อไปนะคะอันนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยเป็นหวัดบ่อย
อา
อากาศมันเปลี่ยนแปลงอะทำไงได้อะฉันอยากไปเที่ยวอะแล้วกลัวเป็นหวัดด้วยอะ
ใช่ อืม อืม
พกอันนี้ไปเลยค่ะเจลล้างมือ
อ๋อ
โหพี่นุ้งนี่มันสำคัญมากเลยนะเจลล้าง่มือแบบว่าเราไปจับอะไรก็ไม่รู้แบบสะพานราวบันได
ใช เออ ใช่ ยิ่งไปสถานที่ท่องเที่ยวคนก็เยอะด้วย
นู่นนี่นั่น ถูกต้อง
นะคะคนก็มาจากหลายที่หลายแห่งหลายครอบครัวหลายประเทศ
หลายประเทศ
เออ แต่ละคนก็มีเชื้อโรคอะไรก็ไม่รู้ติดตัวมาเยอะแยะมากมายไปหมดนะคะ
<laughs>
ถือว่าเป็นข้อที่ดีเหมือนกันสำหรับการพกเจลล้างมือไปด้วย
เออ แบบ แบบร้อยมือพันมือแล้วก็พกเจลเลยละกันแต่ว่าเจลล้างมือนะคะเป็นตัวสำคัญที่ทำให้แบบว่าผิวแห้ง
อืม อืม อ
อย่าลืมพกแบืบพวกมอยเจอไรเซอร์ขวดเล็กๆพกติดไปด้วย
ม ก็เหมือนการล้างมืออะแหละล้างมือเสร็จก็ต้องทาโลชั่นอืมอะไรอย่างงี้
เออล้างมือด้วยทาครีมต่อเอออย่างนี้ก็ยังดีนะคะอืม
อีกข้อหนึ่งค่ะสำหรับข้อสุดท้ายนี้นะคะสำหรับคนที่รักการถ่ายภาพอย่าพลาดเลยสำหรับการพกกล้องไปด้วย
เฮอ ค่ะ
เออ นะคะ การใช้งานในหน้าหนาวหรือว่าอุณหภูมิต่ำๆนะคะ จะมีผลต่อการ เอ่อ พลังงานของแบตเตอรี่
อ๋อ
เออ การที่คนแบบพกกล้องไปด้วยเนี่ย แบตเตอรี่ถ่ายในหน้าหนาวมันจะหมดไว
อืม
อา นะคะ ทำให้แบตเตอรี่ของคุณนะหมดเร็วขึ้น แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นกล้องที่ทันสมัยมากๆนะคะ
ค่ะ
หน้าจอระดับความละเอียดสูงมากๆนะคะ อาจจะถ่ายได้เพียงแค่เออ
หลายล้านพิกเซลอ่า
ถ่ายได้แค่อาจจะได้แค่ร้อยภาพต่อหนึ่งแบตหนึ่งก้อน้อะไรอย่างงี้
อุ้ยตายแล ว อุ้ยตายแล้วน้อยไปไหม
ก็ควรเขาเลยแนะนำให้ควรเตรียมแบตสำรองไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะแบบได้ฉุกเฉินไม่ต้องหาที่ชงที่ชาร์จระหว่างทาง
อืม เออวุ่นวายวุ่นวายเออมากมาย
วุ่นวายมากมายเลย <chuckles> อีกข้อหนึ่งไม่มีในนี้แต่ว่าอยากเติมลงไปนะคะ
ค่ะ
สำหรับ คนที่ไปเที่ยวแล้วก็แบบถ่ายรูปมีประสบการณ์โดยตรงก็คือ
ยังไง
เออตอนไปเที่ยวแล้วแบบอากาศเย็นมากๆนะคะทีนี้จะกดถ่ายรูปเนี่ยมันกดไม่ได้
อืม ฮะ
มือมันแข็ง
อ๋อมือเราแข็งอืม
เออก็เลยต้องแบบหาถุงมงถุงมือไปด้วยอย่าลืมนะ
อ๋อเออนี่ก็ดีนะพี่ลูกนี้
ใช่ไหมควรจะหาถุงมืออุ่นๆนะคะเก๋ด้วยมีกระตุ้งกระติ้งอย่างเงี้ยเหรอ
เก๋ๆนะ เก๋ด้วยอ่ะใส่ถุงมือไปอ่ะ โอ้ ยไม่สีเสืออะไรอย่างงี้สิ
<laughs>
กระตุ้งกระติงไม่เอานะเอาสีสีอะไรอย่างเงี้ยเข้ากับชุดอืม
เอออะไรอย่างเงี้ยเอาเลือกให้เข้ากับชุดนะคะอย่าให้แบบว่าสีสันแตกต่างกันมากจนเกินไป
<laughs> ให้ดูสวยงามไปเที่ยวนะคะ
เอออย่าให้เขารู้ว่าเราเพิ่งมาครั้งแรกคุณผู้ชม
เออถูกต้องถูกต้องใช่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 พี่ลูกนี้
<laughs> เหมือนว่าเรามาบ่อยแล้วอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหลากหลายข้อที่แบบเราแนะนำคุณผู้ชมไปนะคะสำหรับทริปหน้าหนาวนี้นะคะจะไปเที่ยวทริปไหนก็อย่าลืมนำไปใช้กันด้วยนะคะวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีค่ะ
อ่า อืม อืม